ไม่มีตังค่ะลิซ่าลิซ่า I love you.
อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวกันก่อนนอนค่ะ เห็นมีทั้งคลิปตอนนะคะที่ลิซ่าค่ะเข้าที่พักปล่อยออกมาด้วยนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็มีการหยุดแจกลายเซ็นนะให้กับบลิ้งอีกด้วยนะคะ แถมก็มีบลิ้งค่ะตะโกนคำว่าไม่มีตังค่ะออกมาอีกด้วยนะคะแหมน่ารักกันจริงๆค่ะ นอกจากเมื่อช่วงเย็นนะคะ จะมีบลิ้งไทยค่ะได้พบเจอกันกับเธอแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้สวมกอดกันด้วยนะคะแหมตอนนั้นก็เป็นที่อิจฉามากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะก็ยังมีบลิ้งฝรั่งเศสนะคะมารอรับเธอค่ะกับเข้าที่พักอีกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าจะสังเกตให้ดีๆนะคะลิซ่าค่ะเธอใส่กางเกงสีขาวใช่ไหมก็เหมือนกับตอนที่เธอค่ะเจอกับบลิ้งฝรั่งเศสอีกสองคนนะคะ แล้วก็มีการแชะภาพถ่ายรูปด้วยกันค่ะ เรียกว่าถ่ายกันแบบใกล้ชิดเลยนะคะ แล้วน้องลิซ่าก็เนี่ยค่ะมีการนะคะอมยิ้มหน่อยๆนะคะ พร้อมกันกับนะคะโน้มตัวเข้าไปหาบลิงด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็มีแต่โมเมนต์ดีๆ แล้วก็น่าอิจฉานะคะบลิงต่างชาติมากๆเลยนะคะ เรียกว่าตาร้อนเผาๆกันเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็มีใครนะคะทันสังเกตหรือเปล่าว่าโรงแรมที่สาวๆ Blackpink ไปพักนะคะ ทั้งสี่คนค่ะ ตอนที่ไปที่ปารีสเนี่ยก็พักโรงแรมเดียวกันหมดเลยนะคะ ดูได้จากประตูตรงนี้นะคะ จะต่างกันก็เพียงแค่ช่วงเวลาเท่านั้นเนาะก็น่าเสียดายจริงๆค่ะที่พวกเธอไปปารีสแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ จะมีก็แค่แวบๆเนาะที่พี่ซูกับเจนนี่นะมีเจอกันแล้วก็ไปทานอาหารด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านนะคะของเชเชอร์ฮาอันนี้แอดไม่แน่ใจว่าเธอกลับถึงเกาหลีแล้วหรือยังนะคะ หลังจากที่เออไปเที่ยวกันกับน้องลิซ่าใช่ไหมแล้วก็แยกตัวออกไปนะคะ เธอแวะไปที่เนเธอร์แลนด์ก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันเกิดของเธอนะคะ เห็นเพื่อนๆของเธอค่ะเข้ามาอวยพรกันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนะคะ แอนโทนีคิงใช่ไหมแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ พร้อมกับนะคะมีภาพที่เธอค่ะกำลังเล่นกับน้องแมวด้วยนะคะ เอ๊ะจะใช่ ห้า แอล ของน้องลิซ่าหรือเปล่านะ ลองสังเกตกันดูเอาเองแล้วกันค่ะแอดนะคะก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวนะที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ มีคลิปปล่อยออกมานะตอนที่น้องลิซ่าค่ะเข้าที่พักด้วยนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันก่อนนอนค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า